นิทานเรื่อง หมู่บ้านลับแล กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ดินแดนที่ขุนเขาสลับซับซ้อนจนสุดสายตา มีเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน ถึงหมู่บ้านลับแล หมู่บ้านที่ถูกหมอกสีเงินห่อหุ้ม ปรากฏเฉพาะต่อผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์ ไม่หลงในความโลภและไม่คิดร้าย ผู้ที่หัวใจสกปรกจะเห็นเพียงป่าทึบกับเงาไม้ ไม่อาจก้าวเข้าไปได้ ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมเชิงเขา มักเล่าตำนานนี้ยามค่ำคืน รอบกองไฟ โดยเฉพาะตาอิน ผู้สูงวัยที่เคยเดินป่ามาหลายสิบปี เขาเล่าว่า หมู่บ้านลับแลนั้น งดงามราวสวรรค์ ดอกไม้ป่าหลากสีบานสะพรั่งตลอดปี น้ำตกใสส่อง ประกายราวแก้ว แต่จะมีเพียงคนที่จิตใจสะอาดจริงๆ เท่านั้น ที่จะได้ยลต์ความงามนั้น ในหมู่บ้านเชิงเขา มีเด็กหนุ่มชื่อก้อง อายุราว 15 ปี เป็นเด็กที่จิตใจดี มีน้ำใจเสมอ ตั้งแต่เล็ก ก้องช่วยพ่อแม่ทำนา เก็บฟืนให้ยายข้างบ้าน แบ่งอาหารให้เด็กเล็กๆ ที่หิวโหย ทุกคนต่างเอ็นดูในความอ่อนโยนของเขา คืนหนึ่ง หลังจากช่วยตาอินซ่อมรั้วบ้าน ก้องนั่งฟังตาเล่าเรื่องหมู่บ้านลับแล เสียงอุ้มอบอุ่นของตาอินก้องกังวาน ผู้ใดมีใจซื่อสัตย์เท่านั้น จึงจะเห็น แต่ถ้าเจ้ามีโลภะสักนิด ทางก็จะหาย คำพูดนั้นทำให้ก้องเกิดความปรารถนาลึกๆ เขาอยากเห็นด้วยตาของตนเอง ว่าหมู่บ้านลับแลงามดังคำเล่าหรือไม่ และอยากรู้ว่าที่นั่นมีสิ่งใดที่จะมอบให้โลกภายนอกได้เรียนรู้ หลายวันต่อมา ก้องรวบรวมความกล้า เขาเตรียมย่ามเล็กใส่ข้าวห่อ น้ำดื่ม มีดพก และเสื้อคลุมกันหนาว เขาลาจากพ่อแม่ที่มองด้วยสายตาเป็นห่วง แต่ก้องสัญญาว่าจะกลับมาพร้อมเรื่องราวดีๆ ลูกเอ๋ย จงจำไว้ ไม่ว่าจะพบสิ่งใด อย่าทำร้ายผู้ใด อย่าโกหกแม้เพียงคำเดียว แม่ของก้องกำชับก่อนออกเดินทาง เส้นทางสู่หุบเขานั้นไม่ง่าย ก้องเดินผ่านป่าหีบที่เต็มไปด้วยกลิ่นดินคลึ้นและเสียงนกร้องลึกลับ สายหมอกลอยปกคลุมต้นไม้สูงตระหง่าน ระหว่างทางเขาพบนกน้อยบาดเจ็บตกอยู่ใต้พุ่มไม้ ปีกของมันหัก ก้องรีบฉีกชายเสื้อของตัวเองพันปีกอย่างระมัดระวัง พร้อมพูดเบาๆ เจ้าต้องอดทน แม้จะเสียเวลาเดินทาง เขาก็ไม่ลังเลที่จะช่วย เดินต่อไป เขาพบลำธารกว้าง กระแสน้ำเชี่ยว มีชายชราพยายามลากฟืนข้ามน้ำ ก้องรีบช่วยประคองไม้จนชายชรายิ้มด้วยน้ำตาคลอ เจ้าหนูเอ๋ย ความเมตตาของเจ้าน่าชื่นชม คำขอบคุณนั้นทำให้หัวใจของก้องอบอุ่น ก้องยังได้ช่วยกวางน้อยที่ติดกับดัก เขาค่อยๆ แก้เชือกและปลอบกวางให้สงบ จนมันวิ่งกลับป่า ทุกการกระทำล้วนเป็นการทดสอบที่เขาไม่รู้ตัว เมื่อดวงอาทิตย์คล้อยต่ำ ก้องมาถึงลานหินกว้างที่ปกคลุมด้วยหมอกสีเงิน สายลมพัดหมอกหมุนวนราวกับเต้นระบำ จู่ๆ หมอกค่อยๆ แยกออก เผยให้เห็นหมู่บ้านลับแล งดงามเกินบรรยาย บ้านเรือนไม้ใบสานสลิดเรียงรายริมน้ำตก ดอกไม้ป่าหลากสีบานสะพรั่ง กลิ่นหอมหวานลอยละล่อง แสงอาทิตย์ยามเย็นตกกระทบสายน้ำระยิบระยับราวคริสตัล เหมือนโลกในความฝันที่มีชีวิต
หญิงชราผมขาวราวสำลี ในชุดผ้าไหว้สีฟ้าอ่อน เดินออกมาต้อนรับ ดวงตาเปล่งประกายอ่อนโยน เธอคือยายสายพิณผู้เฒ่าแห่งหมู่บ้าน เด็กหนุ่ม เจ้าข้ามบททดสอบแห่งความเมตตามาได้ เสียงเธอนุ่มลึก หมู่บ้านนี้ต้อนรับเฉพาะผู้ซื่อสัตย์ ผู้ไม่โกหก และผู้แบ่งปันแก่ผู้อื่น ก้องก้มศีรษะอย่างเคารพ ยายสายพิณพาเขาเดินชมหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างยิ้มทักทายอย่างอบอุ่น บ้างกำลังทอผ้า บ้างเก็บผักจากสวน ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ก้องใช้เวลาหลายวันเรียนรู้วิถีชีวิตของพวกเขา ชาวบ้านสอนให้เขาเก็บเกี่ยวอย่างพอดี ไม่ตัดไม้เกินจำเป็น ไม่จับปลาจนลำธารร้าง ก้องได้เห็นความร่วมมือและการแบ่งปันที่แท้จริง ยามค่ำคืน ชาวบ้านก่อกองไฟกลางลาน ร้องเพลงโบราณอ่อนโยน ดวงดาวพร่างพราวเหนือท้องฟ้า ก้องรู้สึกถึงความสงบที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ราวกับเวลาหยุดนิ่ง ก่อนจากกัน ยายสายพินมอบเมล็ดพันธุ์แห่งความซื่อสัตย์ที่เปล่งแสงอุ่นราวพระจันทร์ นำเมล็ดนี้ไปปลูกในบ้านของเจ้า หากผู้คนมีน้ำใจและพูดความจริง ต้นจะเติบโตงดงาม แต่ถ้าผู้คนโกหกหรือโลภ ต้นจะโรยรา ก้องรับมาด้วยความเคารพพร้อมคำสัญญาว่าจะรักษาความดี
เมื่อก้องก้าวออกจากหมู่บ้าน หมอกสีเงินก็ค่อยๆปิดทาง ทันทีที่หันกลับไป หมู่บ้านหายไปในพริบตา เหลือเพียงป่ารกชื้นเหมือนไม่เคยมีสิ่งใดอยู่ ก้องเดินทางกลับถึงบ้าน ทุกคนดีใจที่เห็นเขาปลอดภัย เขานำเมล็ดพันธุ์มาปลูกกลางลานหมู่บ้าน ไม่นานนัก ต้นไม้สูงใหญ่ผลิใบสีเขียวสดใส แต่หากใครพูดโกหกหรือเอาเปรียบผู้อื่น ใบไม้จะเที่ยวลงทันตา ชาวบ้านจึงตระหนักถึงคุณค่าของความซื่อสัตย์และน้ำใจ พวกเขาเริ่มช่วยเหลือกันมากขึ้น แบ่งปันอาหาร ซ่อมแซมบ้านเรือนร่วมกัน เสียงหัวเราะและรอยยิ้มกลับคืนสู่หมู่บ้านอีกครั้ง หลายปีผ่านไป ต้นไม้แห่งความซื่อสัตย์เติบโตสูงใหญ่ ดอกสีเงินบานสะพรั่งยามค่ำคืน กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความดีงาม ตำนานเล่ากันต่อๆว่า ผู้ใดมีหัวใจบริสุทธิ์และไม่ละทิ้งความซื่อสัตย์ หมู่บ้านลับแลจะเปิดประตูต้อนรับเสมอ คติสอนใจ ความเมตตาเล็กๆ สามารถเปลี่ยนโลกทั้งใบได้